สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเก็บสตรอเบอรี่นะคะ ปีนี้ผลผลิตเราต่ำนิดนึงนะคะ แล้วก็มาพาปลูกสตรอเบอรี่จาก เปลือกสตรอเบอรี่ค่ะ นี่นะคะต้นเล็กๆอันนี้ที่เห็นก็คือต้นสตรอเบอรี่ค่ะ เวลาเราปลูกสตรอเบอรี่หรือขยายพันธุ์นะคะ เราก็จะทำได้หลายแบบนะคะ ทั้งใช้เมล็ดแล้วก็เอาไหลไปปลูกนะคะ แต่ครั้งนี้นะคะเราจะมาชวนปลูกโดยใช้เปลือกสตรอเบอรี่กันค่ะ ปีนี้นะคะเราดูแลสตรอเบอรี่ไม่ค่อยทันนะคะ ทำให้ที่ตั้งใจไว้ว่าจะได้เก็บสตรอเบอรี่จากสตรอเบอรี่พันธุ์ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ก็ไม่ได้เก็บนะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่พันธุ์ไทยที่เราปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ต้นอื่นเนี่ยก็แห้งตายไปบ้าง ส่วนต้นนี้นะคะ ก็อยู่รอดมาได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าตำแหน่งมันดีด้วยนะคะ ปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ให้เท่าไหร่ก็ยังให้ผลผลิตแล้วตั้ง3ลูกแน่ สตรอเบอรี่ที่เราได้กินผลของมันนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ไทยนะคะ ส่วนสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นที่เราซื้อมาแล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆจากไหลนะคะ ก็ยังไม่ได้กินผลเลยนะคะ แต่ไหลออกเยอะมากๆเลยค่ะ นี่นะคะจากที่เห็นนะคะ ไหล เผลอแป๊บเดียวลงไปตรงแปลงกุหลาบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็โตดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคงจะทยอยเอาออกมาแล้วก็ใส่กระถางนะคะ อันนี้เป็นต้นอ่อนสตรอเบอรี่นะคะ ที่เราปลูกเมื่อตอนน่าจะประมาณกลางปีค่ะ เป็นการปลูกโดยใช้เปลือกสตรอเบอรี่เหมือนกันนะคะ แปะลงไปเลยค่ะ ส่วนรูปที่เห็นนะคะ เป็น ตัวล็อตแรกที่เราลองทำนะคะ ทีนี้ก็ออกมาเหมือนกันค่ะ มีต้นเล็กๆจิ๋วๆอย่างนี้นะคะ เราก็ย้ายเขานะคะ มาใส่ในกระถางที่ใหญ่ขึ้น แต่ทีนี้เราเอาไปโดนแดดเร็วเกินไปค่ะ ต้นมันก็เหี่ยวแห้งไปเลยนะคะ ก็เลยมีกระถางก่อนหน้านั้นที่เราลองทำขึ้นมาใหม่ แล้วก็กะว่าเดี๋ยวจะรอให้เขาโตขึ้นอีกสักหน่อย แล้วก็จะ ค่อยเอาออกไปเจอแดดที่มากขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้เราใช้สตรอเบอรี่นอกที่เราซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แต่รอบนี้เราจะใช้สตรอเบอรี่ไทยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้สตรอเบอรี่กำลังเยอะแล้วก็ถูกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะสตรอเบอรี่ที่เมื่อกี้เราคัดออกจากที่เราจะไปทำแยมนะคะ บางลูกก็ยังไม่ได้แย่มากอะลูกนี้ยังโอเคอยู่เลยนะเนี่ย นะคะ ก็ใช้กล่องเขาเนี่ยแหละค่ะ เอามาปลูก นะคะ ก็คือลอง กาบมะพร้าวข้างล่างนะคะ แล้วก็เอาดินไว้ข้างบน นี่คืออันที่เราปลูกไปคราวก่อนนะคะ ก็คือเห็นไหม ต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ สตรอเบอรี่เราหมดเลยนะ เห็นพอเห็นเปลือกมันอยู่ตรงนี้เลย อันนี้คือต้นสตรอเบอรี่นะคะ เราก็จะเอา สตรอเบอรี่ที่เราจะทิ้งนะคะ มาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาแล่เอาตรงเปลือกนะคะที่เห็นเมล็ดไหม คือแล่บางๆก็ได้นะ ก็วางไปเลย ถ้าใครจะแงะก็แงะนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เหลือนะคะโยน ข้างหลังนี่คือกองปุ๋ยนะ ข้างหลังนี่คือหมักปุ๋ยอยู่นะคะ ก็จะเป็นพวกเศษใบไม้นะคะ แล้วก็มีเศษอาหารอยู่ข้างใน ถ้าโยนลงไปก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยว ไม่ดีกว่า เราจะยัดใส่ข้างใน ค่ะ เนี่ยค่ะก็ตัด เฉือนเอาบางๆแค่นี้ก็ได้นะหรือข้างในเราจะไปกินก็ได้นะคะถ้ามันดีๆเนี่ยเปลือกบางๆแล้วก็วางไป วางไปเลย
วางไปเลยนะคะ ติดก็โอเคไม่ติดก็ปลูกใหม่ค่ะ นี่นะ นี่สตรอเบอรี่ไทยกล่องนั้นน่าจะเป็นสตรอเบอรี่เมืองนอกนะคะ น่าจะซื้อมา มา
นี่ค่ะ ก็ทิ้งๆไปนะคะ ถ้าจะป้องกันไม่ให้ แมลงมากินนะ ก็ปิดฝาอย่างเงี้ยค่ะ มันขึ้นเราก็ค่อย ไปปลูก ทิ้งไว้นี้เลยค่ะ แดดไม่ร้อนมาก นี่ค่ะ วางไว้ข้างๆฝากวางไว้ด้วยหรือจะแช่ในน้ำก็ได้นะคะ อันนี้เริ่มขึ้นแล้ว นะคะ อันนี้โฮย่านะคะปลูกโฮย่า เดี๋ยวไว้จะสอนปลูกโฮย่านะคะ ง่ายมากเลยนี่รากมาเต็มแล้ว นะคะส่วนนี้เป็นสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่มาแล้วค่ะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่พันธุ์ไทยนะ <laughs> ลูกเล็กแต่ก็โอเคเนาะ นี่ เดี๋ยวจะไปเรียกเด็กมาเก็บดีกว่า สตรอเบอรี่นี่เร็ว ใช่หรือเปล่า
โอ้
นั่นนะ ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
เดี๋ยวเก็บสตรอเบอรี่นะ
สตรอเบอรี่
เดี๋ยว ม้าไม่ได้เอากรรไกรมา น้องเลนี่ค่ะ
ไม่เคย
อาชูหน่อย อ่ะไปไหนแล้วสตรอเบอรี่อยู่ที่มือใช่ไหม <laughs> ดูสิลูกนี้เล็กๆเลย น่ารักไหม
น่ารักค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ แล้วถ้าเรามีเคล็ดลับหรือมีอะไรดีๆ ก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ